สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องโตหลงกรุง นำความร่ำรวยมาฝากท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ถ้าไม่พูดถึงเหรียญ5 บาทปีพุทธศักราช 2546 นี่ถือว่า ตกเทรนด์จริงๆครับ ช่วงนี้กระแสมาแรงมากๆนะครับ ท่านผู้ชมครับ เหรียญที่ผมถืออยู่นี้เป็นเหรียญกระสาบ 5 บาทหมุนเวียนนะครับ ปีพุทธศักราช 2546 นะครับ แต่ท่านผู้ชมครับ เหรียญ5 บาทนี้จะมีอยู่2ลักษณะนะครับ ท่านผู้ชมครับ เหรียญ5 บาทปีพุทธศักราช 2546 นั้นจะมีด้วยกัน2บล็อกนะครับ และเป็นบล็อกที่หายากด้วยกันทั้งคู่ครับแต่วันนี้ที่จะมาพูดคุยเป็นบล็อกที่หายากมากขึ้นไปอีกนะครับ ท่านผู้ชมเมื่อได้ดูคลิปนี้แล้วรีบเข้าไปค้นหาดูนะครับ ในกระปุกในกระเป๋าในลิ้นชักในตู้นะครับ ท่านเจอสัก10 เหรียญ5 เหรียญนี่ร่ำรวยเลยนะครับ ท่านผู้ชมครับ ด้านฝั่งซ้ายมือนะครับ อันนี้เป็นเหรียญ บล็อกทั่วไปนะครับ ถามว่าบล็อกนี้ก่อนนั้นราคาซื้อขายค่อนข้างจะแรงเหมือนกันนะครับ แต่เมื่อไม่กี่วันมานี้นะครับ ทางกรมธนารักษ์เปิดให้มีการไปจองซื้อกันนะครับ มาเป็นบล็อกแผงนะครับ กลับทำให้ บล็อกทั่วไปนะครับ ด้านเหรียญฝั่งซ้ายมือนี้โอ้โหแรงตกไปเลยนะครับ ตอนนี้ ฝั่งขวามือผมนะครับ มาแรงมากๆนะครับ ซื้อขายกันในตลาดกลุ่มนัก สะสมวางขายกันนะครับจำหน่ายกันไม่ถึง1 นาทีนะครับ มาไวเคลมไวจนทุกท่านงงกันเลยครับ ยังไม่ทันจะสอบถามราคาครับ ไปแล้วนะครับ เป็นไงล่ะครับ <laughs> ได้ฟังผมเล่าแล้วนะครับ ตอนนี้ทุกท่านรีบไปหาเลยนะครับ ถือเป็นเหรียญดีมีมงคลและช่วงขณะนี้ณวินาทีนี้นะครับ ใครไม่รู้ถึงเหรียญ2เหรียญนี้นะครับ ถือว่าตกเทรนกันเลยทีเดียว เพราะมาแรงแซงโค้งจริงๆครับ ใครเจอส่งมาดูกันได้นะครับ ที่ Facebook โตหลงกรุงนะครับ เดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่า ระหว่างเหรียญบล็อกทั่วไปกับบล็อกแผงนี้นะครับมันแตกต่างกันยังไงนะครับเผื่อท่านผู้ชมมีที่บ้านกันนะครับ เอาผมมาเริ่มอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับเหรียญนี้ก่อนแล้วกันนะครับ นี่คือเป็นเหรียญบล็อกแผงนะครับท่านผู้ชมดูตรงหน้าบอใบไม้ให้ดีนะครับ ตรงหน้าบอใบไม้นะครับจะมีเส้นกระเบื้องนะครับ ถ้าเป็นบล็อกแผงนั้นเส้นกระเบื้องนะครับ จะหายไปนั่นคือเป็นบล็อกแผงราคาตอนนี้ ซื้อขายกันค่อนข้างแพงมากนะครับถ้าเป็นเหรียญ UNC แบบนี้สวยๆงามๆแบบนี้นะครับท่านผู้ชมมาเลยนะครับ 1,500 ถึง 2,000 นะครับ อยู่ประมาณนั้นนะครับแล้วแต่ราคาซื้อขายกันนะครับ นะ ถ้ามาแบบไม่มีแผงมาอย่างนี้นะครับก็ประมาณสัก 1,500 นะครับโอ้ถ้ามีแผงติดมาด้วยนะครับ 2,000 ถึง 2,200 กันเลยทีเดียวนะครับมาท่านผู้ชมไปหากันเลย ใครมีสัก5เหรียญ10เหรียญนี่รวยไปเลยนะครับทีนี้ มาดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับเป็นแบ็ค โทษเป็นบล็อกทั่วไปนะครับท่านผู้ชม บล็อกนี้นะครับราคาถ้าเหรียญอยู่ประมาณนี้นะครับ300 ถึง 400นะครับไม่ต่ำกว่านั้นแน่นอน ส่วนเหรียญนี้วิธีสังเกตตรงไหนนะครับจะต่างกันที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ อันนี้ด้านฟันเฟืองนะครับโอ้กำลังสวยงามอยู่นะครับเหรียญนี้คงเป็นเหรียญเก่าเก็บนะครับนะ สภาพอย่างนี้นะครับมานี่400เลยนะครับท่านผู้ชม วิธีสังเกตนะครับก็เหมือนกันครับหน้าบอใบไม้ท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่าจะมีเส้นกระเบื้องนะครับต่อเนื่องนะครับ จะไม่เหมือนบล็อกแผงเมื่อกี้นะครับเส้นตรงหน้าบอใบไม้นะครับจะหายไป วิธีดูกันง่ายๆลักษณะสังเกตกันง่ายๆนะครับพลิกดูแค่นี้ก็รู้แล้วนะครับว่าเป็นบล็อกทั่วไปหรือบล็อกแผงราคาสูงนะครับ เป็นเหรียญที่หายากกันทั้งสองบล็อกเลยนะครับตอนนี้ การซื้อขายนี่โอ้โหตอนนี้มันกันเลยนะครับ คึกคักเลยนะครับอันนี้ส่องให้ดูนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่า ถ้าเป็นบล็อกแผงนะครับ ตรงหน้าบอใบไม้เส้นกระเบื้องนะครับจะหายไปนะครับนั่นก็คือบล็อกแผงนะครับซึ่งมีราคาสูงและหายากมากๆนะครับ แล้วก็เปรียบเทียบให้ดูกันชัดๆเลยนะครับท่านผู้ชมคงจะเห็นนะครับว่า ด้านบนนั้นเป็นบล็อกแผงนะครับด้านล่างนั้นเป็นบล็อกทั่วไปนะครับเห็นชัดว่าเส้นจะขาดหายไปนะครับถ้าเหรียญด้านบนนะครับ ยิ่งใครมีสองเหรียญคู่อย่างนี้นะครับ ไม่ต้องรอถึงถูกรางวัลเลขท้าย2ตัวหรือ3ตัวกันเลยนะครับ รับกันไปเหนาะๆเลยนะครับ ให้ทีนี้ก็ให้ชมความสวยงามกันนะครับของเหรียญ5 บาทปีพุทธศักราช 2546 ทั้งสองชนิดนี้กันนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอกราบลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับรอบหน้ามีเหรียญดีมีมงคลอะไรจะนำมาเสนอท่านผู้ชมอีกนะครับสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณท่านผู้ชมมากๆนะครับสวัสดีครับ